สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันเก้า โฉมแรกเลยครับที่ ทดลองทำตลาดในประเทศไทย เพราะว่าคันนี้มันได้รับการอัปเกรด การเปลี่ยนโฉมใหม่ All New มาจากเวฟ หนึ่งร้อยสิบ คาร์บูเรเตอร์มาเป็นหัวฉีดนะครับ หรือเขาเรียกกันว่าหัวฉีด เอส สาม หรือระบบไฟ เอส สาม นั่นเอง มาเป็นหัวฉีดแล้วนะครับ ก็จะเด่นในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน และมีการตอบสนองเครื่องยนต์ที่ดียิ่งขึ้น ในสมัยนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดไปหาข้อมูลมา มันจะมีอยู่ สาม รุ่นด้วยกันที่มาพร้อมกันนะครับ ก็จะมีเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวนี้ เป็น สี่ แซด ไอ แล้วก็มีเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เอ ที ใช่ครับ มันเป็นเกียร์ออโต้ มันสวยมากๆเลยนะครับ มันเท่มาก ผมอยากได้มือสองสักคันหนึ่ง อยากเก็บสะสมไว้เอามาทำด้วยนะฮะ ก็ทั้งสามรุ่นเนี้ยใช้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันหมดเลย แต่ก็จะต่างกันในเรื่องของการดีไซน์นะครับ รูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็ระบบส่งกำลังที่เกียร์ออโต้เนี่ยมันมีทั้งสายพาน แล้วก็มีทั้งโซ่ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะรีวิวนิดๆหน่อยๆนะครับ ผสมกับ การบอกเล่าประสบการณ์ หรือปัญหาการ modify หรือการแต่งเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้นะครับ มันจะมีปัญหาวงเล็บถ้าคุณไม่แปลงชุดไฟเป็น เอส สี่ คุณอาจจะเจอปัญหาเหล่านี้ก็ได้ครับ เวลาคุณทำการเปลี่ยนแคมแต่ง นะฮะ มันก็จะเดินเบาไม่อยู่ในอาการของรถ เอส สาม เดินเบาไม่อยู่ สตาร์ทติดยาก แต่ว่าความเร็วปลายอ่ะแรงนะครับ แรงมากๆเลย วิ่งจาก หนึ่งร้อยสิบ ไปหนึ่งร้อยยี่สิบได้เลยมั้งสมัยนั้นน่ะ เดิมๆหมดเลย ท่อก็เดิมๆนะครับ อัตราเร่งตอนต้นมันก็จะหายไปนิดหนึ่ง ต่อมาเนี่ยผมก็ให้ช่างคนหนึ่ง แก้ให้นะครับ อาการเดินเบาไม่อยู่เนี่ยให้ช่างคนนั้นแก้ให้ ปรากฏว่าอัตราเร่งต้นมาเนี่ย ดี แต่ว่าความเร็วปลายครับ จากหนึ่งร้อยสิบกว่าๆหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะมันหายไปเลยครับ เหลือประมาณร้อยนิดๆหน่อยๆ ซึ่งมันน่าแปลกใจมาก ก็ทนใช้มาฝืนใช้มาเรื่อยๆ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรแล้วก็ปลงแล้ว ไม่อยากทำไม่อยากทำต่อแล้ว แล้วถัดมาประมาณปีสองปี ผมให้ช่างอีกคนหนึ่งคนละร้าน คนละจังหวัดกันเลย ก็ให้ประกอบเครื่องให้นะครับ เพราะว่า ผมไป คว้าน เสื้อสูบมา แล้วก็เปลี่ยนเป็นลูก ห้าสิบสองจุดสี่ เป็นลูกของคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ใช้แคมตัวเดิมด้วย ก็ให้เขาประกอบเสร็จสรรพปุ๊บ run-in เรียบร้อยแล้ว ก็ลองวิ่งดู ปรากฏว่า ความเร็วต้นกับกลางดีนะครับ ดีขึ้น แต่ว่าความเร็วปลายวิ่งไม่ออกเลยครับ วิ่งได้เท่ารถเดิมเลยคุณ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ อ่ะ มีทั้งลูกแคม ท่อก็เปลี่ยนมาแล้วนะ ลองทั้งท่อเดิม แล้วก็ลองทั้งท่อผ่าหมก ก็วิ่งได้แค่หนึ่งร้อยสิบครับ คือถ้าเป็นรถเพื่อนๆหรือเป็นรถคนอื่นเนี่ยทำสเต็ปเดียวกับผมอะมันน่าจะวิ่งกันเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกันแล้วถูกปะเขาไล่สเตอร์เล็กกัน แต่ผมอะแม่งไล่สเตอร์ใหญ่ขึ้น ให้อัตราทดมันเยอะขึ้น เพื่อให้มันวิ่งไปถึงรอบปลายรอบตัดให้ได้ รถผมคันนี้ไม่เคยวิ่งรอบตัดในเกียร์สี่เลยครับ ไม่เคยถึงเกียร์สี่ปุ๊บ มันก็จะคาอยู่งั้นนะไม่เคยวิ่งไปถึงรอบตัดเลย ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงอะมันคืออะไรกันแน่ ผมสันนิษฐานไว้สองอย่างก็คือไม่เป็นที่ตัวกล่องไฟ เอส สาม เองที่มันไม่จูน แล้วก็มีที่แคม มีอยู่สองอย่างนี้ที่ผมนึกถึง ก็ถ้าเกิดว่ามีงบเนี่ย ผมก็จะไล่ไปทีละอย่าง ก็จะเริ่มจากการเปลี่ยนชุดไฟ เปลี่ยนกล่องให้มันเป็นรถรุ่นใหม่ เป็นของ เอส สี่ เอส ห้า เอส หก อะไรก็ว่าไป แล้วก็ฝานะครับ ฝาผมก็จะเปลี่ยนเป็นของ เอส สี่ ผมต้องยอมรับเลยว่าคันนี้คือทน ทนมาก ทนไม้ทนมือดี ก็จะประมาณนี้ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ส่วนของภายนอกเนี่ย ผมก็ไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่าผมเน้นแต่งแบบว่าให้มันดูคลีนมากที่สุด ดูเป็นรถเดิมมากที่สุดแบบ เป็นทรงตลอทรงคลีนคลีนตรวจตลอผ่าน ดูไม่หวือหวาอ๋อสวยดีนะครับ เฟรมก็เป็นเฟรมเบิกใหม่ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุมานะครับ ตอนแรกมันโทรมกว่านี้อีกนะครับ ก็เป็นชุดสีด้านหลังที่ทำการเบิกมาใหม่ แล้วก็ชุดไฟไฟท้ายบังโคลนท้ายเบิกมาใหม่ มันก็อาจจะดูใหม่หน่อย ส่วนด้านหน้าก็จะดูเก่าหน่อย <laughs> ครับก็มีประมาณนี้ภายนอกครับ รถคันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวอนาคตเนี่ย ผมไปอัปเกรดอะไรมา ผมก็จะมาไล่ทำคลิปอัปเดตให้ให้เรื่อยๆนะครับ ก็จะเล่าอาการใหม่ๆด้วยนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรกันแน่ เผื่อเพื่อนๆที่เล่นรถรุ่นนี้อยู่เนี่ย จะไล่ตามทำตามกันได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครใช้รุ่นนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าปัญหามันเกิดจากอะไร เป็นที่ชุดไฟไหม ต้องเปลี่ยนเพื่อไปจูนไหม หรือว่าเป็นที่แคม ก็มาบอกกันได้นะครับ หรือหัวฉีดอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไปเช็คดูแล้วนะว่า ช่างเขาบอกว่ามันก็ปกตินะ ปั๊มติ๊กหัวฉีดอะไรเงี้ย โค้ดอะไรก็ไม่มีไม่ติด ใช้ได้ปกติหมด ผมก็สันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นแค่สองอย่างนี้นี่แหละนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนึง หลังจากที่ผมไปเปลี่ยนไล่เปลี่ยนทีละอย่างแล้ว ผมก็จะมาไล่อัปเดตทีละอย่าง อาจจะมีวิ่งให้ดูด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับที่ชมมาจนถึงตอนนี้ สวัสดีครับ